เอาเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel KOK ทาง YouTube นะฮะ แล้วก็ Channel KOK ห้าสิบเก้า หรือ KOK ห้าสิบเก้า ทาง Facebook นะครับ วันนี้พี่ก๊อกกี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปพิเศษ Dragon Ball นะฮะที่ได้สัญญากันเอาไว้นะครับ ว่าจะนำข่าวสารของ V-Jump Scan ตัวที่หลุดตัวใหม่ล่าสุดของแต่ละเดือนมานำเสนอให้ฟังนะฮะ เกี่ยวกับข้อมูลของการปล่อยออกมาของ DLC ที่ สอง แห่ง Dragon Ball Z KAKAROT นั่นเองนะครับผม คราวที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการพูดถึง DLC สอง ตอนที่อัปเดต ใหม่สุดให้ฟังแล้วนะซึ่งเป็นข้อมูลต่างๆนะเกี่ยวกับตัวของโกคูแล้วก็เบจิต้านะครับแต่มาถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ตัวที่ออกมาในวันนี้เนี่ยนะฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่าเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะแล้วเราไปหาสแกนมาแปลเสร็จแล้วก็นำเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะตรงนี้พร้อมกันไปเลยเนี่ยนะครับก็คือว่าคราวนี้ครับมันไม่ได้บอกความอัปเดตของตัวละครเอกของเราแล้วนะฮะ แต่มันบอกอัปเดตของตัวละครที่เป็นศัตรูของเรานั่นเองครับ นั่นก็คือ Golden Freezer นะฮะโอ้โหมาถึงนี่คือแบบโชว์หลาเลยนะครับ ภาพของแกนี่คือแบบมาแน่นๆ มาคนเดียวมาเน้นๆ เต็มๆเลยนะโกคูเบจิต้าเราหลบมาเป็นตัวประกอบเลยนั่นเองนะไอตัวเนื้อเรื่องนี้นะครับมันเป็นเนื้อเรื่องที่แน่นอนเลยครับว่ากำหนดขึ้นมานะฮะให้มันเป็นตอนของ Golden Freezer ใน Resurrection F นั่นเองนะครับแต่คราวนี้ครับมันไม่ได้มีเพียงแค่ Resurrection F นะครับเพราะว่าตัวหน้าซ้ายมือเนี่ยนะครับเราจะมีกรอบเล็กๆเห็นไหมฮะเราจะมองเห็นครับว่านั่นคือกลุ่มกีนิวนะและกลุ่มกีนิวเนี่ยนะครับเขาทำเป็น sub story พิเศษเพิ่มขึ้นมาใน Dragon Ball Z KAKAROT DLC ที่ สอง ด้วยนะฮะซึ่งกลุ่มกีนิวเนี่ยจะมาทำอะไรเลยครับก็จะคืนชีพกลับขึ้นมารวมทีมกันแล้วก็ต่อสู้กับเราเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาจะให้เราใช้โกคูหรือเบจิต้าสู้นะแต่ภาพที่เราเห็นยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยคือพิกโกโลนะครับ อาจจะเป็นงานง่ายก็ได้เลยให้พิกโกโลมา ทำการ <laughs> สู้แทนเรานะครับแล้วก็เบจิต้ากับโกคูเนี่ยก็เอาไว้สู้กับ Golden Freezer นั่นเองนะฮะในตัว V-Jump อันนี้นะครับที่ปรากฏออกมานะฮะไม่ได้มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับวันวางแผงหรือวันที่จะนำออกมาขายเลยนะหรือ Release Date เลยนะฮะอันนี้ถือว่าน่าผิดหวังมากนะครับเพราะว่าเล่มแล้วเล่มเล่าที่ออกมาเนี่ยนะครับดันกลายเป็นว่าไม่มีวันออกมาไม่มีวันวางแผงไม่มีวัน Release Date ให้เราได้รู้เลยปล่อยให้เราได้ลุ้นอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายนะเพราะว่า firm ผลิตเกมทั้งหลายต่างๆของโลกใบนี้นะครับไม่เว้นแม้กระทั่งบันไดนัมโคเนี่ยนะก็น่าจะมีสะดุดกันบ้างเบรกช้ากันไปบ้างจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นะอย่างที่เรารู้กันนะครับแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ Kakarot ดี แอล ซี เนี่ยมันควรจะมาตั้งแต่ก่อนหน้าโควิดมานานแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่ามันทิ้งเวลานานพอสมควรเลยนะถ้าไม่นับตัว ดี แอล ซี แรกที่โผล่มาเป็น The Battle of God เนี่ยนะครับ ตัวที่สองเนี่ยถือว่าทิ้งเวลานานมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เราต้องมาดูกันนะครับว่าตัวนี้จะมีอะไรเพิ่มบ้างนะครับ แต่จากอัปเดตที่เราเห็นใน V-Jump Scan ครั้งนี้นะฮะ ต้องบอกเลยครับว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมันแทบจะเกี่ยวกับตัวฟรีเซอร์ล้วนๆเลยนะครับเขาโชว์ให้เราได้เห็นว่าฟรีเซอร์เนี่ยเป็นแบบไหนนะฮะในแอนิเมชันล่าสุดที่สร้างลงไปในเกมอันนี้นะครับ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่บอกว่า peak ใน peak เลยเนี่ยนะครับ ก็คือเขาดันมีลายนามท่าไม้ตายของ Golden Freezer ออกมาให้เราเห็นครบทั้ง ห้า ulti เลยทีเดียว ผมพูดไม่ผิดนะครับ ห้า ulti นะฮะ นั่นหมายความว่า Boss Battle ครั้งนี้โหดสุดๆ อย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยครับ เพราะว่า Golden Freezer มีถึง ห้า ulti ด้วยกัน และแต่ละ ulti นี่มีคำพูดประดับเอาไว้ข้างหลังว่า ยากมากในการหลบหลีก และการต่อสู้กับ Golden Freezer จะเป็นอะไรที่ challenge สุดๆ กันไปเลยนะแม่ดีไม่ดีเลเวล สองร้อยห้าสิบ ที่เราปั๊มกันมานะของโกคูและเบจิต้าอาจจะไม่พอซะแล้วหรือเปล่าเลยครับคราวนี้ <laughs> ย้อนกลับมาดูข่าวที่เขาเขียนลงใน V-Jump เนี่ยนะฮะ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสแกนมาเนี่ยไม่ได้มีความชัดเท่าไหร่นะตัวอักษรก็ไม่สามารถที่จะแปลได้ครบทุกตัวนะแต่จากภาพรวมที่เราสามารถแปลได้เนี่ยมันเห็นชัดครับว่าไม่ได้มีข้อมูลอะไร เพิ่มมาจากคราวที่แล้วเลยนะเกี่ยวกับตัวละครที่เป็นตัวพระเอกนะฮะแต่ว่าตัวละครที่เป็นตัวร้ายเนี่ยมีมาอย่างชัดเจนเลยครับนั่นก็คือ Golden Freezer นะครับหนึ่งในนั้นที่อัปเดตนะฮะก็คือตัว Sub Quest นะครับจะมีอย่างแน่นอน แล้ว Sub Quest อันนี้น่าจะเกี่ยวกับการคืนชีพของแก๊งกีนิวนั่นเองนะ ซึ่งการคืนชีพของแก๊งกีนิวเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกกันก่อนนะฮะว่าน่าจะมาครบแล้วแหละนะครับแต่อันนี้นะมีข้อสังเกตอยู่นิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้าหากว่า เราจะทำการคืนชีพให้กับแก๊งกีนิวเนี่ย สิ่งที่มันจะต้องตามมาก็คือเราอาจจะต้องเคลียร์ sub quest ของกีนิวอันแรกสุดให้ได้ก่อนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากใครเล่นเกมนี้ดีจะรู้ว่ามันมี sub quest ของพวกแก๊งกีนิวอยู่ด้วยนะ ซึ่งเป็น sub quest ที่มีตัวอักษรเอ่อเครื่องหมายตกใจสีฟ้านั่นแหละนะครับ อันนี้อาจจะต้องนั่ง time machine กลับไปเคลียร์กันก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันลิงก์กันอย่างไรนะฮะ แต่ยังไงก็ตามมีแน่นอนนะครับ แก๊งกีนิวเป็นหนึ่งใน sub quest นะที่เขาโชว์ขึ้นมานะครับ แล้วตัวอักษรที่เขียนอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับ มีการอธิบายด้วยว่า sub quest ตัวนี้เนี่ยจะเป็น original story นะ ซึ่ง Original Story เนี่ยเป็นเนื้อเรื่องกำเนิดพิเศษเฉพาะ Dragon Ball Z KAKAROT โดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับผม เพราะว่าถ้าใครดูภาค Resurrection F ให้ดีเนี่ย จะรู้ว่าไม่ได้มีพวกกีนิวมาเกี่ยวเลยนะ เพราะว่าตายสลายไปตั้งนานแล้วนั่นเองนะครับ แต่คราวนี้มาเป็น Original Quest เลยนะเว้ย เท่ากับว่าเขาต้องมีบทพอสมควรเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องใช้ใครรับมือนะเพราะเห็นพิคโคโลเข้าไปยืนบูอยู่นะครับอาจจะได้เล่นพิคโคโลนั่นเองนะฮะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะบอกอัปเดตให้หมดก่อนนะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะฮะถ้าเรามองฝั่งขวาสุดดีๆเนี่ยนะครับเราจะเห็น Golden Freezer เต็มตัวเลยนะฮะในหน้าสแกนจัมอันนี้นะครับแล้วก็มีท่า ulti ของเขามาทั้งหมด ห้า ท่าด้วยกันนะครับซึ่งใน ห้า ท่านะครับเริ่มคนอันที่ หนึ่ง เลยนะครับ Golden Rush นะฮะอัน Golden Rush อันนี้นะครับบอกเลยว่าจะเป็นท่าที่เราปรากฏอยู่ใน Resurrection F นะครับหรือถ้าหากว่าใครเล่น Dragon Ball Z Dokkan จะจำได้ว่ามี Golden Freezer อยู่ร่างหนึ่งนะฮะก็คือร่างที่เป็น Freezer ตอนสตาร์ทแล้วมันก็จะอัพชั้นไปเรื่อยๆเป็นร่างหนึ่งร่างสองร่างสามร่างสี่และไปสุดที่ร่าง Golden ไม่ทราบว่าได้กันหรือเปล่าแล้วถ้าใครเล่นนะฮะแต่ถ้าใครได้ร่างนี้นะครับจะเห็นเลยครับว่า ulti ตอนที่มันเป็นร่าง Golden เนี่ยมันคือการพุ่งชาร์จด้วยความเร็วครับแล้วก็ซัดเราด้วยความรุนแรงจากปลายหมัดเต็มพลังเลยนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็น God Rush ของโกคูอันคล้ายๆกันเพราะเขาใช้ใส่กันใน Resurrection F นั่นเองนะครับผมตัว Golden Freezer จะมีท่านี้เป็นท่าแรกนะครับท่านี้เนี่ยถ้าจะให้เดานะฮะน่าจะเป็นการพุ่งชาร์จด้วยความรวดเร็วครับแล้วก็ซัดหมัดเข้ามาใกล้ๆที่เรานั่นหมายความว่ามันเป็น skill ในการที่บอสตัวนี้สามารถวิ่งไล่เราครับมันจะสามารถไล่เราได้เร็วและแรงด้วยและการไล่ของมันมี ulti ด้วยนะหรือมีการทำ damage ที่รุนแรงติดไปด้วยนะโอ้โหอันนี้ต้องวงเล็บว่าอย่าโดนนะถ้าโดนขึ้นมาอาจจะมี cutscene แรงๆและทำให้เราต้องเสีย เอช พี เป็นจำนวนมากเลยก็ว่าได้นะครับแต่สิ่งที่มันอันตรายมากไปกว่านั้นนะครับ ulti ของฟรีเซอร์มีถึง ห้า อันเลยทีเดียวนะที่เปิดเผยออกมานะอันที่ หนึ่งเมื่อกี้นี้เป็น Golden Rush ไปแล้วนะครับอันที่สองเนี่ยฮะในนี้เขียนว่า Golden Age นะครับซึ่งท่า Golden Age เนี่ยนะครับก็คือท่าที่ฟรีเซอร์แกจะสะบัดมือออกไปครับและคลื่นพลังสีม่วงของแกนะฮะก็จะคมกริบดุจมีดดาบเลยนะครับขนาดใหญ่ฟันทุกสิ่งที่ขวางหน้าออกไปนะซึ่งในตัวฉากสแกนออกมาใน V-Jump อันนี้เนี่ยทำให้เห็นว่ารุนแรงพอสมควรเลยนะดูท่าทางจะเป็นระยะการโจมตีที่กว้างนะถ้าใครเป็นแฟน Dragon Ball Z KAKAROT แล้วเคยเล่นเกมนี้มาแล้วจะรู้ว่ามีตัวละครหลายตัวที่สามารถสะบัดมือออกมาเป็นคลื่นพลังลักษณะคล้ายเสี้ยวจันทร์และพุ่งโจมตีเราได้มันจะเป็น hitbox แถบกว้างๆยาวๆนะซึ่งไอตัว hitbox แถบกว้างๆยาวๆอันเนี้ย มันจะหลบง่ายมากถ้าหากว่าเราหลบลงหลบขึ้นนะครับแต่ใน V-Jump อันนี้เขียนเอาไว้เลยนะครับว่า ulti ทุกอันของฟรีเซอร์เป็นอะไรที่หลบยากมากและใช้ความ challenge สูงมากเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีครับผมมั่นใจมากว่ามันจะฟันมารัวมากเลยนะฮะและองศากับ radius ของมันเนี่ยจะต้องต่างกันอย่างแน่นอนนะมันจะมีแนวระนาบแนวตรงแนวเฉียงแนวอะไรก็ว่าไปนะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่ง ulti ที่โอ้โหบอกได้เลยว่าน่าจะสนุกนั่นเองนะครับในท่าโจมตีเยอะขนาดนี้กับบอสตัวหนึ่งเนี่ยถือว่าดีเลยนะคราวนี้ต้องมานั่งคัดกันแล้วครับว่าจะมี cutscene พิเศษอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้าหากมีท่าโจมตีแบบนี้บวกออกมาด้วยนะครับ ต่อไปครับใน Golden Freezer นะครับก็จะมี Golden Rush นะครับแล้วก็มี Golden Age นะครับและพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับ Golden Death Ball นั่นเองนะฮะซึ่ง Death Ball เนี่ยเป็นท่าไม้ตายใหญ่ของฟรีเซอร์ในร่างธรรมดาของเขาตอนที่เราสู้กับเขาในดาวนาเมกนะครับที่มีนิ้วชี้ขึ้นฟ้าและชาร์จลูกกลมๆสีดำแดงเนี่ยลักษณะคล้ายๆบอลเกงกิแต่ว่าเล็กกว่านะครับแต่พลานุภาพทำลายล้างเนี่ยมหาศาลมากครับปิ้วเดียวนะดาวไซย่ากระจายเป็นผงเลยนะครับลิงตายยกดาวเลย <laughs> นั่นแหละครับแต่อันนี้นะครับน่าจะเป็นลูกที่ใหญ่และเร็วนะลักษณะนะคงจะเป็นคล้ายๆกับท่าของเอ่อ God of Destruction Enix ของท่านบิวส์นะที่ชาร์จเป็นลูกใหญ่ๆแล้วก็พุ่งใส่เรานะแต่อันนี้ถ้าจะให้พี่ก๊อกเดาบอกได้เลยว่าต้องเร็วกว่าและแรงกว่ามากเพราะว่าในนี้ confirm ว่า challenge การต่อสู้กับ Golden Freezer จะยากกว่าบิรุสอย่างแน่นอนนะครับโอ้โหอะไรขนาดนั้นเนี่ยแหมแต่สิ่งหนึ่งที่หวังเอาไว้ก็คืออยากให้มี background music ที่ดีๆเจ๋งๆติดมาให้ตัวละครตัวนี้ด้วยนะเพราะว่าการต่อสู้นี้น่าจะต้องเป็นการต่อสู้ที่มันมากและต้อง epic สุดๆไปเลยนะครับซึ่ง Golden Death Ball นะครับจะเป็นท่าการโจมตีหนึ่งซึ่งมาเป็นหนึ่งในห้า ulti ใหม่ของ Golden Freezer นะที่เราเห็นนะครับ อันต่อไปครับอันที่สี่เนี้ยมั่นใจมากว่าเป็นท่าปราบเซียนนะถ้าใครจะตายเนี่ยนะฮะน่าจะตาย move นี้ของฟรีเซอร์อย่างแน่นอนครับคือ Golden Slicer นะฮะถ้าใครจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ Golden Slicer เนี่ยคือท่ากรงจักรสังหารเหมือนคุริลินนั่นแหละแต่ฟรีเซอร์แกสามารถใช้ได้ด้วยนะครับและกรงจักรของแกเป็นสีม่วงและถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ใครจำได้นะครับใน Dragon Ball Z Freezer เนี่ยตายด้วยท่านี้ของตัวเองนะไม่ได้ตายสิสาหัสมากๆด้วยท่านี้ของตัวเองนะครับเพราะว่าท่านี้เขวี้ยงกงจักรไปเสร็จปุ๊บโดนหั่นทีขาดเลยนะฮะมันไม่ได้มี damage ทางด้านการโจมตีหรือแรงอัดที่ทำให้สะบักสะบอมนะแต่นี่คือเฉือนเนื้อเลยนะทำลายร่างจนขาดนั่นเองนะครับและ Golden Slicer ที่มาเป็นพลังใหม่ของฟรีเซอร์ในเกมนะครับในนี้นี่เขียนชัดเจนว่ามัน homing <laughs> มันแปลว่ามันไล่ตามเราสุดๆเลยนะฮะแบบนี้อาจจะต้องใช้การ warp นะครับหรือการ Instant Transmission ของโกคูให้ถูกจังหวะนะฮะไม่งั้นเนี่ยอาจจะหนีไม่พ้นเลยนะครับถ้าหากใช้คำว่า homing แบบนี้มันคงต้องตามมากๆเลยนะฮะดูจากใน Radiance ของมันเนี่ยนะครับโอ้โหบอกได้ว่ามันต้องไล่ตามเราสุดฉากอย่างแน่ๆอันนี้เตรียมตัวไว้เลยว่าจะต้องมีพลังกิติดตัวไว้จำนวนหนึ่งเลยนะในการใช้พุ่งหนีออกมานั่นเองนะฮะ ต่อไปครับ ulti อันที่ห้าของฟรีเซอร์นะครับอันนี้ไม่มีไม่ได้นะครับเป็นท่าที่เป็น trademark ของแกนะครับหรือที่เราเรียกว่า The Ultimate Golden Death Beam นะฮะซึ่ง Golden Death Beam เนี่ยนะครับมันจะต่างกว่า Death Beam ทั่วไปก็คือถ้าหากฟรีเซอร์แกเป็นร่างธรรมดาเนี่ย Death Beam ของแกคือชี้ด้วยนิ้วแล้วปิ้วเดียวจบพุ่งทะลุเห็นไหมเหมือนกับตอนที่เอ่อถ้าใครดู movie โบลี่เนี่ยนะครับจะเห็นว่าฟรีเซอร์ใช้ท่าเนี่ยในการ ฆ่าพ่อของโบลี่นะหรือพารากัสนั่นเองนะครับยิงไปที่หัวใจเปี้ยวเดียวตายเลยนะครับแต่ Golden Death Beam เนี่ยนะฮะมันออกมาจาก ห้า นิ้วและ สอง มือของฟรีเซอร์เท่ากับว่ามันมีรังสี สิบ รังสีพุ่งกระจายออกมานะครับแล้วมันวิ่งไล่ตามเราแล้วหักเลี้ยวตามใจมันด้วยนะครับองศาการหักเลี้ยวเนี่ยโหดมากๆถ้าดูจากในภาพสแกนที่เห็นนะนั่นหมายความว่า ulti เนี้ยฟรีเซอร์ใช้ทีตัวใครตัวมันเลยครับวิ่งกระจายกันแน่นอนนะเพราะว่ามันจะดูแบบ เต็มจอไปหมดเลยแล้วเป็นเส้นแล้วก็พุ่งชิ่งไปชิ่งมาไล่ตามเรานะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า hitbox ของมันเนี่ย จะคงสภาพอยู่ในรังสีที่พุ่งอยู่หรือเปล่าถ้าหากว่ารังสีพุ่งอยู่แล้วเราวิ่งผ่านไปตรงรังสีที่พุ่งผ่านไปแล้วแล้วโดนด้วยเนี่ยถือว่าโหดมากนะท่านี้นะเตรียมตัวตายกันได้กับท่านี้แน่ๆ ทำไมหลายๆคนบอกว่าพี่ก๊อกกี้ถึงได้สาปแช่งผู้เล่นขนาดนี้เอาจริงๆนะฮะมันจำเป็นจะต้องทำให้ยากขึ้นไม่งั้นมันไม่ challenge แล้วเพราะเลเวลของพวกเราเนี่ยกระฉูดกันแล้วนะครับถ้าใครเล่น DLC หนึ่งไปเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าปั๊มน้ำอมฤตจากท่านบิรุสแล้วก็ท่านวิสเนี่ยนะครับโอ้โหรับรองว่าเลเวลเต็มแน่ๆโกคูเบจิต้าสองร้อยห้าสิบล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเจอ Golden Freezer มันต้องเป็นอะไรที่ challenge และยากนะครับเกมนี้จะได้คงความมันอยู่ต่อไปนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับเราเห็น ulti มาทั้งหมด ห้า ท่านะครับและทั้งหมดนั้นเนี่ยก็คือข้อมูลที่มีอยู่ใน V-Jump แล้วนะครับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะตามสไตล์ของพี่คอกกี้เนี่ยนะครับเราจะทำการวิเคราะห์กันต่อไปอีกสักนิดหนึ่งนะสำหรับแฟน Dragon Ball คนไหนที่ยังไม่อิ่มกับข้อมูลที่เรานำมาในวันนี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าใครดู Resurrection F จะรู้ว่าณตอนจบเนี่ยตอนที่ฟรีเซอร์เกือบจะพ่ายแพ้โดยการที่ถูกเบจิต้าร่างไซยาบูเป่าหัวด้วย Big Bang Attack เนี่ยนะครับแกได้ใช้ ulti ท่าหนึ่งยิงใส่พื้นโลกจนกระทั่งโลกระเบิดแล้วคนบนโลกตายหมดเลยเหลือเพียงแค่บิรุส วิส โกคูเท่านั้นเองที่รอดนะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยท่านวิสถึงได้ใช้พลังในการย้อนเวลาครับทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นจุดก่อนที่ฟรีเซอร์จะใช้พลังนี้เพื่อทำลายโลกทิ้งแล้วฆ่าคนบนโลกทั้งหมดนะจนเป็นจุดให้โกคูพุ่งเข้าไปแล้วซัดคาเมฮาเมฮะ Super God อย่างรุนแรงเข้าไปจนฟรีเซอร์กลับไปตายอยู่ในรูเหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้ฮะน่าจะเป็นจุด peak ของเนื้อเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะไม่เห็นภาพให้ดูนะว่า Earth Breaker ulti นี้ของฟรีเซอร์เนี่ยมีปรากฏอยู่ในสแกนจำนะครับอาจจะมาในลักษณะของ cutscene ก็เป็นได้นะฮะและนี่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเราต่อสู้ลักษณะแบบนี้เนี่ย วิสกับท่านบิรุสน่าจะอยู่ใกล้ๆเราในการต่อสู้ด้วยนะครับถ้ามี cutscene ที่ท่านบิรุส สั่งให้วิสทำการย้อนเวลากลับมาสู้ใหม่อีกครั้งมันอาจจะทำให้เราได้เล่นโกคูสู้กับ Golden Freezer อีกครั้งหนึ่งในตอนจบนะเพราะถ้าหากว่าใครดูเอ่อ Resurrection เอฟ ดี ดี เนี่ยนะครับจะรู้สึกได้เลยว่าตอนที่เราดูตอนจบของ อ่าภาพยนตร์นี้นะฮะจะเห็นว่าเบจิต้าเนี่ยแทบจะพระเอกเลยเพราะโกคูเนี่ยแพ้ก่อนตอนแรกเลยนะฮะแล้วก็มานอน หมดแรงเป็นเขียดชัยโยอลังฉางอยู่คนเดียวเลยแล้วเบจิต้าเนี่ยแกโชว์ว่าแกได้พลังซูเปอร์ไซย่าบลูมาแล้วแล้วก็เข้าไปซัดฟรีเซอร์จนหมอบนะฮะแต่ว่าชะล่าใจเกินไปจนกระทั่งถูก Earth Breaker ของฟรีเซอร์ทำลายเบจิต้าตายไปพร้อมทั้งโลกนี้เลยนะครับแต่ตรงนั้นนะฮะ มันจะทำให้ตัวเบจิต้าเนี่ยมีบทส่งเป็นตัวหลักในภาคนี้ซะมากกว่านะครับจนกระทั่งท่านวิสนะครับทำการย้อนเวลาแล้วโกคูถึงจะพุ่งไปสู้ตอนนั้นเนี่ยเขาพุ่งเข้าไปยิงขึ้นเต่าทีเดียวจบเลยใช่ไหมฮะแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นการทำให้พุ่งเข้าไปแล้วได้สู้อีกครั้งหนึ่งเป็นตอนจบของภาคนะจะได้ครบ combo นะครับให้เบจิต้าไปบู๊แล้วก็ให้โกคูไปบู๊นะฮะ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับตอนในเรื่องของ Resurrection F เนี่ยระหว่างที่ฟรีเซอร์แกกลับมายังโลกแล้วก็ขนกองทัพแกมาด้วยเนี่ยมีนักรบแซดหลายคนเลยที่เข้าไปร่วมสู้ด้วยนะฮะแล้วหนึ่งในนั้นที่จะพูดไม่ได้เลยนะครับที่จะไม่พูดไม่ได้เลยสิพูดไม่ได้ได้ไงคนคนนั้นเนี่ยคือโกฮังนะเพราะว่าโกฮังเนี่ยแกใส่ชุดวอร์มสีเขียวไปสู้ถ้าใครจำได้นะอันนี้ผมแอบหวังอยู่ลึกๆนะเพราะว่าโกฮังในชุดวอร์มสีเขียวเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่เอ่อ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เป็นอ่า อะไรล่ะจุดเด่นจุดหนึ่งเลยนะใน movie อันนี้นะครับเพราะว่าโกฮังตอนนี้เนี่ยแกก็สลายกล้ามเนื้อไปหมดแล้วแกไม่ได้โหดเหมือนตอนที่เราเห็นในจอนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยแกสู้กับจอมารบูนี่ก็คือ peak แล้วนะครับกับร่างที่เรียกว่า Ultimate โกฮังในผมดำนี้นะครับแต่ตอนที่อยู่ใน Resurrection F เนี่ยโกฮังแกผอมลงนะฮะแล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนนักสู้แล้วนะครับสิ่งเดียวที่แกทำได้ก็คือออกมาช่วยต่อสู้เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้ฟรีเซอร์ได้รู้ว่าลูกของโกคูเนี่ยก็โตเป็นหนุ่มแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้โกฮังก็จะมีบทเด่นนะฮะใน Resurrection F เพราะว่าตอนเหตุการณ์ที่ฟรีเซอร์กลับมาบุกเนี่ยโกคูกับเบจิต้าไม่รู้เลยเพราะสองคนนี้เนี่ยทำการฝึกฝนกับท่านวิสอยู่ที่ดาวของท่านบีรุสเนี่ยซึ่งมันห่างไกลจากโลกเป็นอันมากนะครับและแน่นอนว่าถ้า instant transmission หรือว่าเคลื่อนย้ายในพริบตาของโกคูเนี่ยนะฮะมันเป็นพลังที่จำเป็นจะต้องมีพิกัดจุดของพลังของคนที่เขารู้จักอยู่นะครับเขาถึงจะสามารถวาร์ปมาถึงจุดนั้นได้และตรงเนี้ยมันเป็นบทของโกฮังเนี่ยที่ไปยืนอยู่ตรงหน้าผาแล้วก็เบ่งพลังอย่างสุดฝีมือสุดความสามารถเพื่อทำให้ขีดพลังของตัวเองเนี่ยสูงมากพอที่คุณพ่อจะสามารถจับพลังได้แล้วก็วาร์ปมาถึงจากดาวบีรุสมาถึงที่นี่นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะฮะอยากจะบอกว่าน่าจะทำโกฮังสักหน่อยนะในอีกเวอร์ชันหนึ่งมาให้เราได้เล่นตอนต่อสู้นะครับเพราะว่าตอนที่สู้กับกองทัพฟรีเซอร์เนี่ยเป็นนักรบแซดหลายคนเลยนะฮะที่ช่วยกันต่อสู้ก่อนที่โกคูกับเบจิต้าจะมาจบเรื่องตอนที่สู้กับโกลเด้นฟรีเซอร์นั่นเองนะอันนี้เราก็ต้องดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยบอกมาแล้วว่ามี Original Story บวกมาด้วยนะ มันอาจจะไม่ได้ตามในเนื้อเรื่องของ movie ซะหมดนั่นเองนะฮะแต่ถ้าจะถามแล้วว่า movie เอ่อ Resurrection F เนี่ยสนุกไหมนะ โอ้โห บอกตรงๆพี่ก๊อกกี้รู้สึกว่าเฉยๆ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันดูเรื่อยๆ มันไม่ได้มีอะไรมาก จุดเด่นมันก็เพียงแค่เอาฟรีเซอร์มาทำเป็นร่างสีทองและเปิดพลังใหม่ก็เท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง combat อะไรก็ไม่ได้มันติดตาตึงใจเหมือนกับภาค Movie Broly ที่เราเห็นนะ แต่ว่ามันก็หลายปีมาแล้วแหละก็ว่าเขาไม่ได้นะฮะ ก็มันไปตามเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับ จากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับนั่นก็คือสุดแล้วนะฮะสำหรับ DLC สอง นะครับ และแน่นอนว่ามันยังไม่มีวันวางแผง ยังไม่มีวัน release หลุดออกมาจากใน V-Jump เลยนะ เราคงต้องรอกันเป็นเดือนหน้าต่อไปนะครับ และอีกข่าวหนึ่งนะฮะที่เห็นตัวสตรีมเมอร์ของฝรั่งนะฮะพูดกันเยอะมากเลยเป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็ Twitter Dragon Ball Hype นะฮะได้คุยกันไว้นะครับ แล้วก็มีข่าวออกมาเยอะแยะเหมือนกันนะครับ ก็มีทราบว่าตัว DLC ที่สามนะฮะที่เป็น DLC ใหญ่เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นตอนเอ่อทรังส์ในอนาคตที่สู้กับซามาซูแล้วก็โกคูแบ็กอย่างที่พี่ก๊อกกี้ได้ทำการคาดการณ์เอาไว้ในตอนคลิปที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ซึ่งอันนั้นถือว่าแม่นพอใช้ได้ <laughs> แต่ที่น่าตกใจคืออะไรรู้ไหมครับ คือตัวเกมเนี่ยนะฮะเขาว่ากันว่านะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะ แต่มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงมากนะครับ เขาบอกว่าตัว DLC ที่ สอง ที่จะมาใน Trunks Future Saga อันนี้นะฮะ น่าจะเป็นตัวที่ทำเอาไว้สำหรับเล่นใน PlayStation ไฟว์ ด้วย และจะมีการอัพสเปคหรือคุณภาพเกมของเราที่เราซื้อมาแล้วใน พี ซี ให้เทียบเท่ากับกราฟิกของ พี เอส ไฟว์ ด้วยนะครับ ในการเล่นตัวอัปเดตตัวนี้นะ โอ้โห ถ้าหากว่าเขามาทรงนี้จริงๆนะฮะ เตรียมตัวได้เลยครับ ยังไง พี ห้า Dragon Ball Z KAKAROT ออก DLC อย่างแน่นอนนะฮะ และนั่นต้องหมายถึงการมาถึงของศึกประลองกำลังจักรวาลที่เรารอแล้วรอเล่าก็ไม่โผล่สักทีนะ เพราะเป็นการมาของร่าง Ultra Instinct ของโกคูนั่นเองนะครับ และสุดท้ายก็ต้องไปจบที่ Movie Broly นะฮะ จะได้เห็นการปรากฏตัวของอีกหนึ่งชาวไซย่าที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลนั่นเองนะครับ โอ้โหรอแล้วรอเล่าไม่มาสักที อยากให้มาไวๆนะ เอาเป็นว่าคนที่ยังไม่มี พี เอส ไฟว์ ก็เตรียมตัวซื้อได้เลยนะ ถ้าอยากจะเล่น Dragon Ball Z KAKAROT ในเวอร์ชั่นที่อัปเดตไปถึงตรงนั้นแล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่มีคอมนะ แล้วซื้อเกมนี้ติดไว้ใน พี ซี แล้วคุณคือผู้โชคดีครับ เพราะเขาจะอัพให้คุณมีคุณภาพของภาพแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆ เทียบเท่ากับ พี เอส ไฟว์ ในไม่นานนี้นั่นเองนะ โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยนะถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับผู้เล่นอย่างแท้จริงเลยนะครับ และเป็นการ เรียกว่าเป็นการเอ่อใช้คำว่าอะไรดี เรียกเป็นการทดแทนที่ทำให้เราต้องเฝ้ารอการมาของ DLC นานนานแบบนี้นั่นเองนะฮะ เอาเลยครับ นั่นก็คือข่าวสารทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้นะฮะ คลิปหน้าจะมีอะไรต่อไปนะครับ อย่าลืมนะฮะ ติดตามกันได้เลยนะครับ กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับใน Channel KOK ของเรานะครับ หรือไปตามกด Follow เอาไว้นะฮะใน KOK ห้าสิบเก้า นะครับ หรือ KOK ห้าสิบเก้า ใน Facebook นะฮะ ข้างในนั้นก็แน่นอนครับ มีเกม Dragon Ball Z KAKAROT เล่นตั้งแต่ต้นจนจบอย่างละเอียดนะฮะ สี่สิบ กว่า part เลยนะครับ ไปดูได้เลยครับสำหรับคอแฟน Dragon Ball ทั้งหลายนะครับ และตัวคลิปมันๆอย่างนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอข่าวสารหรือสรุปเนื้อเรื่องและเล่าตำนานกำลังจะมีมาอย่างแน่นอนนะครับ ติดตามไว้ได้เลยนะครับ กด Subscribe ไว้ได้เลยกับ Channel KOK นี่นั่นเองนะฮะ เอาละครับ วันนี้ครับสำหรับแฟน Dragon Ball ทั้งหลายนะครับ พี่ก๊อกกี้ต้องลาไปก่อนแล้ว นี่คือข่าวอัปเดตที่เราบอกว่าจะนำเสนอให้คุณฟังในทุกๆเดือนนะ วันนี้มาแล้วชอบไม่ชอบยังไงถูกใจแบบไหน หรือจะเข้ามาพูดให้ฟังว่า Golden Frieza เนี่ยมันโหดขนาดไหนในอัปเดตนี้นะมาคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้และคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ